สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับน้องโยหรือว่าครูฝึกประจำโชว์รูม Honda ติวานนท์นะครับ เป็นเซลล์ด้วยนะครับ ซื้อรถกับผมก็ได้นะครับ วันก่อนเนี่ยเราพูดถึง Honda City นะครับ ก็แนะนำเรื่องของโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ หรือว่า ให้คำบอกกล่าวนะครับในตัวของระบบ Turbo ที่อยู่ใน City ลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากระบบ Turbo นี้ แล้วก็ Turbo เนี่ยมันมีหน้าที่อะไร ทำงานยังไงนะครับทำงานร่วมกับส่วนไหนยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในตัวของ City รุ่นนี้นะครับเป็น SV นะครับ ตัว Turbo Charger นะครับ การทำงานของ Turbo เนี่ยครับก็จะมี 2 ส่วนสำคัญด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของหัวใจของตัว Turbo ก็คือตัวระบบ Turbo นะครับก็จะอยู่ด้านหลังในตัว City ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ Intercooler นะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้หน้าที่ของ 2 ส่วนนี้นะครับ แตกต่างกันยังไง ระบบ Turbo เนี่ยครับเราจำง่ายๆ เราคิดง่ายๆเลยนะครับ Turbo เนี่ยมีหน้าที่อัดกำลังนะครับทำให้รถของเราเนี่ยมีกำลังไม่ว่าจะเป็นช่วงของการออกตัวการเร่งแซงนะครับ ตรงนี้นะครับช่วยอัดกำลังให้รถเนี่ยมีแรงนะครับส่วนอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยทำหน้าที่ลดความร้อนของอากาศ ที่จะเข้าไปสู่ห้องเครื่องยนต์ทำให้เกิดการจุดระเบิดการอัดแน่นของอากาศเนี่ยได้สมบูรณ์แบบ สำคัญเลยนะครับใน Honda City ของเราเนี่ยครับ ระบบ Turbo เนี่ยทำงานร่วมกับระบบ iVTEC นะครับระบบ iVTEC เนี่ยทำหน้าที่ ยกระดับของวาล์วนะครับแล้วเนี่ยมีระบบอื่นอีกก็ระบบ VTC ก็ช่วย VTEC เนี่ยช่วยวาล์วเนี่ยให้มันยกเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของตรงนี้เนี่ยทำให้รถ City Turbo ของเรานะครับ จำง่ายๆเลยครับ ประหยัด ในรอบต่ำนะครับ ให้กำลังในรอบสูง ให้กำลังในรอบสูงขับความเร็วสูงๆเราจะมีการเร่งแซงอะไรต่างๆเนี่ยครับระบบ Turbo ตัวนี้แหละครับที่จะช่วยให้รถของเรามีกำลัง ส่วนเหตุผลที่เป็นเครื่อง 1,000 ซีซีเราต้องการให้ประหยัดในเรื่องของน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบ Turbo จำง่ายๆทำหน้าที่อัดกำลังกำลังที่ให้เรานึกภาพไว้เลยครับ ขณะที่เราออกตัวหรือเร่งแซงเหมือนเราขับรถที่มีเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีของ Honda นะครับเพราะแรงอัดหรือว่าแรงบิดตรงนี้นะจะเท่ากับเครื่อง 1.8 นะครับ เพราะเนี่ยเรื่องกำลังผมถือได้ว่าเจ้า City ใหม่เนี่ยที่มีระบบ Turbo เข้ามาช่วยเนี่ยช่วยได้เยอะเรื่องประหยัดนะครับอันนี้ก็ มาคู่กันด้วย แรงประหยัดนะครับเปลี่ยนนิยามใหม่จากที่แรงแล้วกินน้ำมันมาเป็นแรงและประหยัดนะครับ เพราะเนี่ยตัว City ใหม่ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบวันนี้ Turbo ก็คือทำหน้าที่อัดกำลังให้มีรถมีกำลังนะครับการออกตัวการเร่งแซงได้ดีเยี่ยมไม่รอรอบนะครับ Turbo ของเราทำงานตั้งแต่ 1,700 รอบขึ้นไปนะครับ แล้วก็แรงบิดของเราก็จะเป็นแบบแรงบิดแบบต่อเนื่อง 2,000 รอบเนี่ยก็คือแรงบิดของเรามาเต็มแล้วจนถึง 4,500 รอบนะครับเพราะเนี่ยอยากจะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเนี่ยครับมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้หรือจะเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมเราได้นะครับ โชว์รูมเราเปิด ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับก็เวลา 8 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับสนใจยังไงก็มาทดลองขับอยากให้ลองขับนะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ